โช้คอัพ TOKICO โช้คอัพ TOKICO เป็นโช้คอัพที่ได้รับการออกแบบจากประเทศญี่ปุ่น และเป็นโช้คอัพอันดับหนึ่งที่ผู้ผลิตรถระดับโลกเลือกใช้ ด้วย Series ที่หลากหลายเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยตลอดการใช้งาน TOKICO รุ่น Standard เป็นโช้คอัพมาตรฐาน ชนิดน้ำมันและชนิดแก๊สกระบอกสีดำ ปรับค่าความหนืดเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโช้คติดรถ เหมาะสำหรับรถทั่วไปที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับช่วงล่าง หรือใช้ทดแทนโช้คอัพตัวเก่าที่เสื่อมสภาพโดยไม่ต้องดัดแปลง ครอบคลุมทั้งรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ เอส ยู วี เอ็ม พี วี TOKICO รุ่น Special Gas เป็นโช้คอัพพิเศษชนิดแก๊ส กระบอกสีบรอนซ์เงิน ปรับค่าความหนืดเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโช้คติดรถ เหมาะสำหรับรถกระบะและรถตู้รุ่นเก่า หรือใช้ทดแทนโช้คอัพติดรถเดิมที่เป็นโช้คอัพน้ำมัน TOKICO รุ่น Power-X เป็นโช้คอัพขนาดใหญ่พิเศษ ชนิดน้ำมันกระบอกสีฟ้า ขยายกระบอกโช้คใหญ่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปรับค่าความหนืดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโช้คติดรถ เหมาะสำหรับรถกระบะทั่วไปและรถกระบะบรรทุกหนัก TOKICO รุ่น Power Plus เป็นโช้คอัพกระบอกใหญ่ แกนใหญ่ยาวพิเศษ ชนิดน้ำมันกระบอกสีขาว แกนโช้คขนาด สิบหก มิลลิเมตร เพิ่มความยาวเหนือกว่าโช้คอัพมาตรฐาน สาม นิ้ว และปรับค่าความหนืดเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโช้คติดรถ เหมาะสำหรับรถกระบะเสริมแหนบทุกรุ่น TOKICO รุ่น Alpha เป็นโช้คอัพขนาดใหญ่พิเศษชนิดแก๊ส กระบอกสีน้ำเงิน ขยายกระบอกโช้คใหญ่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปรับค่าความหนืดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโช้คติดรถ เหมาะสำหรับรถกระบะ รถตู้ เอส ยู วี พี พี วี TOKICO รุ่น Alpha Plus เป็นโช้คอัพขนาดใหญ่ขึ้นพิเศษ ชนิดแก๊สกระบอกสีขาว ขยายกระบอกโช้คใหญ่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปรับค่าความหนืดเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโช้คติดรถ เหมาะสำหรับรถกระบะ รถตู้ เอส ยู วี พี พี วี TOKICO รุ่น S Plus เป็นโช้คอัพ อัปเกรดพิเศษ ชนิดแก๊สกระบอกสีขาว ปรับค่าความหนืดเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโช้คติดรถ เหมาะสำหรับรถเก๋งแนวมอเตอร์สปอร์ตที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของช่วงล่างให้เกาะถนนขณะใช้ความเร็วสูง